พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สัปดาห์ที่ สิบหก เทศกาลธรรมดา บทอ่าน จากหนังสือปฐมกาลบทที่ สิบแปด ข้อ หนึ่งถึงสิบ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสำแดงพระองค์แก่อับราฮัมที่หมู่ต้นโอ๊กของมัมเร ขณะนั้นเป็นเวลาแดดร้อนจัด อับราฮัมกำลังนั่งอยู่ที่ประตูกระโจม เขาเงยหน้าขึ้นมอง ก็เห็นชายสามคนยืนอยู่ใกล้ตน ทันทีที่เห็น อับราฮัมก็วิ่งจากประตูกระโจมไปต้อนรับและกราบลงที่พื้นดิน เขาพูดว่า เจ้านายของข้าพเจ้า ถ้าท่านโปรดปรานข้าพเจ้า โปรดอย่าผ่านผู้รับใช้ของท่านไปเลย ข้าพเจ้าจะให้เขาเอาน้ำมาล้างเท้าให้ท่าน เชิญท่านพักใต้ต้นไม้นี้เถิด ขอให้ข้าพเจ้าไปนำอาหารมาให้ท่านสักเล็กน้อย ท่านจะได้สดชื่น มีกำลังเดินทางต่อไป ท่านมาถึงบ้านข้าพเจ้าแล้ว ขอให้ข้าพเจ้ารับใช้ท่านเถิด เขาทั้งสามจึงตอบว่า จงทำตามที่ท่านพูดนั้นเถิด อับราฮัมรีบเข้าไปในกระโจมของนางซาราและบอกว่า เร็วเข้า ไปเอาแป้งละเอียดมานวด และทำขนมปังสำหรับแขกสามคนเถิด แล้วอับราฮัมวิ่งไปที่ฝูงสัตว์ นำลูกโคอ้วนพีตัวหนึ่งให้ผู้รับใช้ฆ่า และรีบปรุงอาหาร เขาเอานมข้นเปรี้ยว น้ำนมสด และเนื้อลูกโคที่เตรียมแล้ว มาวางต่อหน้าคนทั้งสาม และยืนอยู่ใต้ต้นไม้คอยรับใช้ ขณะที่คนทั้งสามกำลังกินอาหาร เขาเหล่านั้นถามว่า นางซาราภรรยาของท่านอยู่ที่ไหน อับราฮัมตอบว่า นางอยู่ในกระโจม คนหนึ่งจึงพูดว่า ปีหน้า เราจะกลับมาหาท่านอีกอย่างแน่นอน นางซาราภรรยาของท่านจะมีบุตรชายคนหนึ่ง บทอ่าน จากจดหมายนักบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโคโลสีบทที่หนึ่ง ข้อ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด พี่น้อง บัดนี้ข้าพเจ้ายินดีที่ได้รับทุกข์ทรมานเพื่อท่านทั้งหลาย ความทรมานของพระคริสตเจ้ายังขาดสิ่งใด ข้าพเจ้าก็เสริมให้บริบูรณ์ ด้วยการทรมานในกายของข้าพเจ้า เพื่อพระกายของพระองค์คือพระศาสนจักร ข้าพเจ้าเป็นผู้รับใช้พระศาสนจักรนี้ ตามภารกิจที่พระเจ้าทรงมอบให้ เพื่อจะได้ประกาศพระวาจาของพระเจ้าแก่ท่านอย่างสมบูรณ์ นั่นคือธรรมล้ำลึกที่ซ่อนอยู่ตลอดทุกยุคทุกสมัย บัดนี้ธรรมล้ำลึกปรากฏชัดแจ้งแก่บรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์แล้ว พระเจ้าทรงปรารถนาที่จะแสดงให้เขาเหล่านั้นรู้ว่าธรรมล้ำลึกนี้ได้นำพระสิริรุ่งโรจน์ล้นเหลือมาให้คนต่างศาสนา นั่นคือการที่พระคริสตเจ้าทรงดำรงอยู่ในท่าน ทรงเป็นความหวังเพื่อให้ท่านได้รับความรุ่งเรือง เราประกาศถึงพระคริสตเจ้าพระองค์นี้ โดยเตือนและสอนทุกคนให้มีความรู้ทุกอย่าง เพื่อให้แต่ละคนดีพร้อม เดชะพระคริสตเจ้า บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกาบทที่สิบ ข้อ สามสิบแปดถึงสี่สิบสอง ขณะที่พระเยซูเจ้าทรงพระดำเนินพร้อมกับบรรดาศิษย์ พระองค์เสด็จเข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง สตรีผู้หนึ่งชื่อมาธารับเสด็จพระองค์ที่บ้าน นางมีน้องสาวชื่อมารี ซึ่งนั่งอยู่แทบพระบาทขององค์พระผู้เป็นเจ้า คอยฟังพระวาจาของพระองค์ มาธากำลังยุ่งอยู่กับการปรนนิบัติรับใช้ จึงเข้ามาทูลว่า พระเจ้าข้า พระองค์ไม่สนพระทัยหรือที่น้องสาวปล่อยดิฉันคนเดียวให้ปรนนิบัติรับใช้ ขอพระองค์บอกเขาให้มาช่วยดิฉันบ้าง แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสตอบว่า มาธา มาธา เธอเป็นห่วงและวุ่นวายหลายสิ่งนัก สิ่งที่จำเป็นมีเพียงสิ่งเดียว มารีได้เลือกเอาส่วนที่ดีที่สุดที่จะไม่มีใครเอาไปจากเขาได้
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสถาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ สุขสันต์วันพระเจ้าครับท่านผู้ฟัง หัวข้อของบทรำพึงของวันอาทิตย์นี้ก็คือเรื่องการต้อนรับแขก บทอ่านที่หนึ่งจากหนังสือปฐมกาลเล่าเรื่องอับราฮัมต้อนรับแขกแปลกหน้า และเขาก็ได้ให้การต้อนรับองค์พระผู้เป็นเจ้าโดยไม่รู้ตัว ตามจดหมายถึงชาวฮีบรูที่กล่าวว่า อย่าละเลยที่จะต้อนรับแขกแปลกหน้า เพราะเมื่อต้อนรับแขกแปลกหน้าบางคนได้ต้อนรับทูตสวรรค์โดยไม่รู้ตัว ฮีบรูบทที่สิบสามข้อสอง ส่วนพระวรสารโดยนบุลูกาของวันนี้เล่าเรื่องสตรีผู้หนึ่ง ชื่อมาร์ธา เธอให้การต้อนรับพระเยซูเจ้าในบ้านของเธอ พระเยซูเจ้าทรงปรารถนาเป็นแขกในบ้านของเรา เราให้การต้อนรับพระองค์ แต่แท้จริงแล้วเป้าหมายชีวิตของเราก็คือเป็นแขกในบ้านของพระองค์ เราอยากให้พระองค์ต้อนรับเราเข้าในบ้านของพระองค์สักวันหนึ่ง มิใช่เป็นการชั่วคราว แต่เป็นการถาวรตลอดนิรันดร ซึ่งก็เท่ากับเป็นการแลกเปลี่ยนการต้อนรับซึ่งกันและกัน คือเราต้อนรับพระเป็นเจ้าในชีวิตนี้ เพื่อพระองค์จะต้อนรับเราในชีวิตหน้าตลอดไป ถามว่าต้อนรับพระเป็นเจ้าหมายความว่าอะไร หมายความว่าในชีวิตความเป็นอยู่ของเราบนโลกนี้ พระเป็นเจ้าเสด็จมาในส่วนลึกของจิตใจเรา นบุญเปาโลเขียนถึงชาวโกโลสีในจดหมายที่เราอ่านในวันนี้ว่า หัวใจของธรรมล้ำลึกก็คือ การที่พระคริสต์เจ้าทรงดำรงอยู่ในท่าน ทรงเป็นความหวังเพื่อให้ท่านได้รับความรุ่งเรือง ผู้ที่เป็นศูนย์กลางชีวิตคริสตชนก็คือพระคริสต์เจ้า ผู้ทรงบังเกิด สิ้นพระชนม์และกลับคืนพระชนมชีพ พระองค์ทรงประทับอยู่ในเรา แต่พระองค์จะประทับก็ต่อเมื่อเราให้การต้อนรับพระองค์ นี่คือหัวใจของการเลือกที่เรากระทำ เราเป็นคริสตชนไม่ใช่เพราะบรรพบุรุษของเรานับถือคริสต์ แต่เราเป็นคริสตชนด้วยการตัดสินใจเลือก แล้วเราก็ได้เลือกพระคริสต์เจ้า มาร์ธาให้การต้อนรับพระองค์ที่บ้านของเธอ แต่เธอก็เป็นห่วงและวุ่นวายด้วยหลายสิ่งหลายอย่าง พระเยซูเจ้าไม่ได้ตำหนิเธอเพราะการรับใช้ แต่เพราะเธอเป็นห่วงและวุ่นวายใจด้วยหลายสิ่งหลายอย่าง เมื่อมีแขกมาที่บ้านซึ่งอาจเป็นบุคคลสำคัญ เราก็อยากให้การต้อนรับอย่างดีที่สุด เราจึงรู้สึกเป็นห่วง อยากทำหลายสิ่งหลายอย่าง เลยปล่อยแขกอยู่ตามลำพัง เราอาจให้ความสำคัญกับจานช้อนส้อม ผ้าปูโต๊ะ เมนูอาหาร มากกว่าตัวแขกก็เป็นได้ ในชีวิตของความเชื่อของเราก็อาจจะมีสภาพเดียวกัน มีหลายสิ่งหลายอย่างรอบข้างดึงดูดความสนใจของเราจนทำให้เราลืมบุคคลซึ่งสำคัญกว่า การต้อนรับพระเป็นเจ้าที่บ้านหมายถึงให้ความสำคัญกับการประทับอยู่ของพระองค์ คิดถึงพระองค์ในเวลาภาวนา รำพึง การเข้าเงียบ เวลาเหล่านี้เอื้อต่อการพบปะกับพระองค์ ในทุกสถานการณ์ของชีวิตทั้งดีและไม่ดี พระเจ้าทรงประทับอยู่ในตัวเราเสมอ การต้อนรับพระองค์หมายถึงให้ความสนใจพระองค์ พูดกับพระองค์ ฟังพระองค์ ไม่ปล่อยให้ความวิตกกังวล ความหงุดหงิดหัวใจ ปัญหาต่างๆ ดึงความสนใจของเราไปจากพระองค์ สิ่งที่จำเป็นมีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้น ถามว่าอะไรคือสิ่งเดียวที่จำเป็น คำตอบก็คือความสัมพันธ์กับพระองค์เป็นการส่วนตัว นี่แหละคือสิ่งที่จำเป็นเพียงสิ่งเดียว เป็นสิ่งที่เราต้องรักษาไว้ด้วยความเอาใจใส่ เพราะถ้าเรามีความสัมพันธ์เช่นนี้ สิ่งอื่นที่ดีๆก็จะตามมาเอง เราได้รับการต้อนรับจากพระเยซูเจ้า พระองค์ทรงต้อนรับเราที่บ้านของพระองค์แล้ว เมื่อเราเข้าวัด เราก็เข้าในบ้านของพระองค์ พระองค์ทรงเป็นเจ้าของบ้าน เรารับศีลมหาสนิทเพื่อนำพระองค์ไปกับเราตลอดสัปดาห์ มีการแลกเปลี่ยนคำเชิญต่อกัน พระองค์ทรงเชิญเราที่บ้านของพระองค์ เพื่อพระองค์สามารถเจริญชีวิตในบ้านของเราในสภาพความเป็นจริงชีวิตของเรา เราอยากเชิญพระเยซูเจ้าเข้าประทับอยู่ในสถานที่นี้มีเกียรติ และเหมาะสมต่อไปในชีวิตของเราทุกวันตลอดชีวิตของเรา ถ้าเรารู้สึกเป็นกันเองกับพระองค์ เราก็จะเป็นกันเองกับผู้อื่นด้วย ให้เราภาวนาเพื่อเรียนรู้จักเจริญชีวิต ให้เราร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณ เพื่อเรียนรู้จักเจริญชีวิตอย่างดี จิตศรัทธาทุกอย่างเป็นเพียงเครื่องมือไม่ใช่เป้าหมาย เป็นเครื่องมือที่เราใช้เพื่อเรียนรู้จักเจริญชีวิตอย่างดี เราปฏิบัติกิจศรัทธาเพื่อสามารถเป็นผู้ที่ให้การต้อนรับผู้อื่นในชีวิต ให้เราต้อนรับพระเยซูเจ้า เพื่อเราจะกลับเป็นคนสุภาพ สนใจความต้องการของผู้อื่น และพร้อมเสมอเพื่อการรับใช้ การต้อนรับที่เราให้กับพระเยซูเจ้าจะทำให้เราสามารถเป็นผู้รับใช้ไม่วิตกกังวลหรือกระวนกระวายใจ เพราะสิ่งเหล่านี้มาจากตัวเราเองจากการที่เรามุ่งให้ตนเองเป็นศูนย์กลาง ถ้าเราต้อนรับพระองค์และมอบความไว้วางใจไว้กับพระองค์ พระองค์จะทำให้เราพ้นจากความกระวนกระวายใจ ความวิตกกังวลและความยุ่งเหยิง ทำให้เราเป็นคนที่พร้อมรับใช้อย่างแท้จริง พร้อมให้การร่วมมือและการช่วยเหลือ มีความเมตตา ถ้าเราให้การต้อนรับพระองค์ เราจะกลับเป็นคนใจกว้างเหมือนกับพระองค์ ถ้าเราต้อนรับพระองค์ในชีวิต พระเจ้าจะทรงต้อนรับเราในพระสิริรุ่งโรจน์ พระองค์ทรงต้อนรับเราแล้ว ทรงปรารถนาที่จะอยู่กับเรา พระคริสต์เจ้าในเราทรงเป็นความหวังและสิริรุ่งโรจน์ เป็นศูนย์กลางของธรรมล้ำลึกที่ซ่อนเร้นในอดีต แต่บัดนี้ถูกเปิดเผยให้ทราบ เรารู้ดีว่าพระเจ้าทรงปรารถนาอยู่กับเรา และเราก็ยินดีอยู่กับพระองค์ เราอยากปฏิบัติต่อพระองค์อย่างดีในฐานะแขกแท้จริง ทรงเป็นแขกคนสำคัญที่เราสามารถให้การต้อนรับในชีวิตของเรา ดังนั้นจงต้อนรับพระองค์อย่างดี และทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆทุกวัน ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญ อาเมน